ลุ้นที่สุดและตื่นเต้นที่สุดกับการประกาศรางวัลนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วเลยครับผมโดยสำหรับวันนี้นะเดี๋ยวเราจะทำการประกาศผลรางวัลในการประกวดนะครับในส่วนของการ pitching ทั้งสองแบบไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของตัวบอร์ดเกมแล้วก็ซอฟต์แวร์เกมนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะเราจะเริ่มกันกับการประกาศรางวัลบอร์ดเกมก่อนนะคะซึ่งจะมีจำนวนรางวัลรวมทั้งสิ้น5รางวัลด้วยกันค่ะ
ครับในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญคุณวราพร สุชนศิริรองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมขึ้นบนเวทีเพื่อเป็นผู้มอบรางวัลด้วยครับขอกราบเรียนเชิญครับ
และเราจะเริ่มกันที่ รางวัลพิเศษรางวัลแรกก่อนค่ะกับรางวัล Artwork Presentation ของบอร์ดเกม นะคะและ ผู้ที่ได้รับรางวัล Artwork Presentation ได้แก่ ทีม ชื่ออะไรค่ะกับเกมเกมค่ะ ยินดีด้วยนะคะกับรางวัล Artwork and Presentation นะคะกับบอร์ดเกมค่ะรางวัลแรกค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเขาที่ช่างภาพนะเดี๋ยวมีเครื่องวิดีโอด้วยนะฮะ ด้านหลังมาเป็นตอนนี้เป็นกล้องกลางนะฮะกล้องกลาง
พักนิ่งก่อนนะคะ
โอเคนะครับแล้วก็เป็นวิดีโอครับวิดีโอ
มาเลย
โอเคครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ ไปกันต่อเลยนะครับผมกับรางวัลต่อมายังคงอยู่กันนะครับกับรางวัลทางฝั่งของบอร์ดเกมนั่นเองก็จะเป็นรางวัลพิเศษรางวัลที่2กันแล้วนะครับกับรางวัล Popular Vote นั่นเองนะครับและผู้ที่ได้รับรางวัล Popular Vote ได้แก่ ทีม Leader Play เกม
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ กับทีม Leader Play นั่นเองนะครับ เรียกว่าเป็นหนึ่งในเกมที่ โหที่ใช้ในพวกต่างๆมาเขาบอกว่าที่ดีมากจริงๆครับ
ใช่แล้วค่ะ เป็นรางวัล Popular Vote นะคะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวจะได้รับไปเป็นในส่วนของป้ายรางวัลที่เดียวกันในตอนนี้ที่สื่อมวลชนนะสามารถเก็บภาพกันได้เต็มที่เลยครับ
เป็นภาพนิ่งก่อนนะคะพี่พี่ค่ะ ภาพนิ่งก่อนค่ะ
เดี๋ยวพอเก็บได้แล้วนะฮะก็เดี๋ยวจะเป็นที่ได้ภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วอาจจะแยกตัวสักครู่นะครับ
ภาพนิ่ง ตรงกลางก่อนนะคะกล้องกลางค่ะวิธีเช็คค่ะ ต่อไปเป็นภาพวิดีโอค่ะเชิญค่ะ นำกล้องวิดีโอตรงกลางไว้เลยนะคะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยค่ะ มากันต่อนะคะสำหรับรางวัลถัดไปค่ะกับ รางวัลชนะเลิศอันดับ3และผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ3ได้แก่ ทีม แปลว่าสมองจากกับเมืองตะเพียนทองค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ รางวัลอันดับที่3ของเราในงานครั้งนี้
เชิญเลยค่ะ
ขอเชิญทางทีมงานนะฮะขึ้นรับมอบรางวัลครับ
รางวัลที่3นะคะ บอร์ดเกมของเรา เกมตะเพียนทองนะคะเป็นการสานต่อตะเพียน
โอ้โหเรียกได้เลยนะฮะว่าตะกี้นี้เราได้เห็นภาพมาแล้วมันออกมาที่ดูดีมากจริงนะครับ
ไม่คิดเลยว่าจะกลายเป็นบอร์ดเกมได้นะคะ
ใช่ฮะ ทำให้เราได้เห็นเลยนะครับว่าในส่วนของวัฒนธรรมไทยของเราเนี่ยหลายอย่างสามารถประยุกต์ใช้ให้กลายมาเป็นนวัตกรรมแบบเกมเราก็สามารถที่จะเผยแพร่วัฒนธรรมไทยสู่สายตาชาวโลกได้นั่นเองครับเดี๋ยวเป็นกล้องวิดีโอนะฮะ
ต่อไปเป็นวิดีโอนะคะ ซึ่งโครงการดีๆแบบนี้นะก็ผลักดันค่ะสำหรับวิถีชีวิตความเป็นไทยนะคะ และอยู่ในบอร์ดเกม
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ไปที่รางวัลต่อไปกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับรางวัลต่อไปครับรางวัล รองชนะเลิศนะครับหรือว่ารางวัลอันดับที่2นั่นเองและผู้ที่ได้รับรางวัลนี้ได้แก่ เกม Chef of Tradition จากทีม Maker Studio
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะอันดับที่2จากเก ม
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
เชิญรับป้ายรางวัลด้วยนะคะ นำกล้องกลางได้เลยค่ะพี่พี่ช่างภาพพร้อม
ขอแสดงความยินดีด้วยครับตอนนี้เดี๋ยวขอเก็บเป็นภาพนิ่งกันก่อนนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็ลองเล่นนะคะพี่นุช
โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเป็นภาพวิดีโอครับ เก็บภาพนะฮะ เป็นไงนะฮะ
เป็นงานที่เรียบเลย
มีกระดิกกระดิกนิดนึง โอเคขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
แล้วเราไปกันต่อค่ะสำหรับ รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ และ ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ ได้แก่ เกม ตะลุมบอลค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับเกมตะลุมบอลเพื่อเปิดได้จากคณะหนังตากล
ยินดีด้วยนะคะ
ทั้งครบทั้งอุปกรณ์นะฮะเรียกได้เลยว่าจัดกันเต็มๆกันเลยทีเดียว ก็เสร็จแล้วนะฮะถือ
ไม่ดี
ใช่ถึงได้รางวัลชนะเลิศในการประกวดของเราในครั้งนี้นั่นเองนะครับ
สมกับรางวัลมากใครอยากลองเล่นไปเล่นได้นะคะ
จากงาน รางวัลของเรานะ Thailand Board Game Design Contest นั่นเองหรือว่า TBDC ประจำปี 2025 ครับ ครับตอนนี้เดี๋ยว
ต่อไป ก็เป็นทีมของพี่โลนะคะ
มาครับ
พี่โลค่ะ อันนี้คือทีมที่ได้รางวัลชนะเลิศค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
เกมตะลุมบอล เกมถ่ายภาพค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวในโอกาสนี้ครับขอกราบเรียนเชิญคุณวัฒนชัยตรีเวชานะครับขึ้นมาร่วมถ่ายรูปบนเวทีพร้อมกับเหล่าบรรดาน้องๆทุกคนที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ด้วยนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ค่ะคุณวราพันธ์ยังอยู่กับเราบนเวทีก่อนนะคะเก็บภาพกันนิดนึงค่ะ
ขอ เรียนเชิญนะครับน้องๆที่ได้รับรางวัลทุกท่านนะครับแล้วก็พี่นัทนะฮะของพวกเรา ประธานสมาคมบอร์ดเกมไทย รวมไปถึงคุณวราพันธ์ชัยชนะสิรินะฮะท่านรอง อธิบดีกรมการส่งเสริมวัฒนธรรมนั่นเองครับ
และนี่คือทีมที่ได้รับรางวัลนะคะ วันนี้เรียกได้ว่าหลายทีมเรียกว่าเต็มที่เต็มร้อยนะ แล้วก็ลุ้นกันอย่างเต็มที่เลย ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวเรา ให้ทุกท่านมองที่ด้านกลางก่อนนะคะ ยิ้มรับรางวัลค่ะยิ้มหวานเลย
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับที่ทีมที่ได้รับรางวัลไปในครั้งนี้ครับ
เอาล่ะไล่มาเรื่อยๆนะคะยิ้มค้างเราได้เลยนะคะ
ถูกต้องตัวนะฮะตรงบริเวณตรงกลางนะครับ โอเคครับ
และ วิดีโอค่ะ
แบบนี้นะแบบนี้แบบนี้
แล้วก็วิดีโอ
เราจะประเมินภาพนะครับในปีนี้เพื่อ ได้มาเป็นหมุดหมายสำคัญสำหรับการมอบรางวัลในปีต่อไปนะครับขอเชิญเป็นมือกับพี่เรือเรือของเราทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะขอขอบคุณคุณวราพรชัยชนะศิริรองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะที่เกียรติขึ้นมอบรางวัลค่ะขอขอบคุณคุณวัฒนชัยที่เวชานายกสมาคมบอร์ดเกมค่ะให้เกียรติขึ้นถ่ายภาพร่วมกับทุกๆทีมค่ะ
เอาละครับผมและนี่เป็นการ